ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย ครั้งที่หนึ่ง นายณัฐวุฒิ นาวารี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางกิ่ว ศุภสิทธิ์มหาคุณ นายสมชายสุทธิพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเลาลี และนางสาวพิชยดา วงแสงวัฒนา ครูโรงเรียนบ้านปางกิ่ว ศุภสิทธิ์มหาคุณ ครับ กระผมยินดีนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่หนึ่งของนายนิพนธ์ ยาวิลาศ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านปางกิ่ว ศุภสิทธิ์มหาคุณ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายนิพนธ์ ยาวิลาศ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ประวัติการทำงาน ได้ปฏิบัติงานในตำแหน่ง พนักงานราชการ ครูผู้สอน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และได้บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านปางกิ่ว ศุภสิทธิ์มหาคุณ ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต สอง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนชุมชนบ้านศพเปา ระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนพญาเม็งราย ระดับปริญญาตรี วุฒิการศึกษา วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีเซรามิก จากสถาบันราชภัฏเชียงราย และศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาไทยคดีศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อีกทั้งยังได้รับประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาชีพครู จากวิทยาลัยเชียงราย ภาระหน้าที่ด้านงานสอน มีชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดังนี้ รายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน เก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาต้านทุจริต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวม สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในส่วนของภาระงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย คือครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง และครูเวรประจำวันจันทร์ และยังปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายในทุกกิจกรรม รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย ครั้งที่หนึ่งของนายนิพนธ์ ยาวิลาศ ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านปางกิ่ว ศุภสิทธิ์มหาคุณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต สอง องค์ประกอบที่หนึ่งด้านการปฏิบัติตน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนตามข้อกำหนดต่างๆ ดังนี้ ข้อที่หนึ่งวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนดของทางองค์กร รวมทั้งแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ มาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม มีเจตคติที่ดีต่อประเทศชาติ ปฏิบัติตัวอยู่ในระบอบประชาธิปไตย และเคารพกฎหมาย เคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อที่สองคุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น มีการเข้าร่วมกิจกรรมศาสนา เข้าร่วมงานวันสำคัญในชุมชน ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ข้อที่สามจรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา มีการเข้าอบรมและพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพดี เหมาะกับการเป็นครู เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อยู่เสมอ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เสียสละทั้งเวลาแรงกาย และทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ข้อที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน บูรณาการเนื้อหาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้ลูกศิษย์เข้าใจ เห็นคุณค่า และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง ข้อที่ห้าจิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำ และจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ได้คิดเอง ฝึกการคิดวิเคราะห์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ ข้อที่หกจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังผลประโยชน์ และสิ่งตอบแทนใดๆ ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา องค์ประกอบที่สองด้านการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ามุ่งมั่น และปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถตามข้อปฏิบัติต่างๆ ดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาเพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้ทำการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวบ่งชี้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม และการประเมินผลการเรียนรู้ ข้อที่ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน ทำความเข้าใจผู้เรียนให้ดีขึ้น ในการติดตามพฤติกรรมผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมโฮมรูม และติดตามนักเรียนเป็นรายบุคคล รวมทั้งมีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ข้อที่ สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายใน และภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู มีการทำงานเป็นทีม แลกเปลี่ยนความรู้และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่างองค์กร ข้อที่ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจ บริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้า มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ข้อที่ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารในห้องเรียน รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น Canva WordWall รวมถึง เอ ไอ ต่างๆ เป็นต้น จึงช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ทั้งหมดนี้คือรายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่ง ครูผู้ช่วยในส่วนขององค์ประกอบทั้งสองด้าน นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังมีผลงานที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่จนมีผลงานที่น่าภาคภูมิใจได้แก่ หนึ่ง ได้รับรางวัลครูผู้ส่งเสริมการจัดกิจกรรมในโครงการผลิตสื่อการสอนสร้างสรรค์ โครงการส่งเสริมการผลิตสื่อสร้างสรรค์ เอ ไอ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สอง ได้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงาน ประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต สาม ได้รับวุฒิบัตรเป็นผู้ผ่านการอบรมโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสังคมศึกษา หลักสูตรการสร้างความรู้ ความเข้าใจในการสร้างแบบทดสอบทางการเรียนวิชาสังคมศึกษา และได้พัฒนาตนเองผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการหลากหลายหลักสูตร เช่น ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการผู้รับผิดชอบ โครงการโรงเรียนสุจริต ของโรงเรียนสุจริตต้นแบบ หลักสูตรการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านการอบรมออนไลน์ หลักสูตรสำหรับครู เรื่องคุณธรรม จริยธรรม สำหรับครูในการประกอบวิชาชีพ และผ่านการอบรมในหลักสูตรต่างๆ ที่จะนำมาพัฒนาและปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนของข้าพเจ้าได้ ทั้งหมดนี้เป็นการพัฒนาตนเอง และผลการปฏิบัติงาน ระหว่างการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่ง ครูผู้ช่วย ครั้งที่หนึ่งของข้าพเจ้า ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่กรุณารับฟัง ขอขอบคุณครับ